เครื่องหมายสี่เหลี่ยมปริศนาใต้แสงจันทร์เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่ากลางคืนเรื่องลึกลับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสยองขวัญไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าชวนขนลุกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล่าเรื่องผีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่ายามค่ำคืนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องสั้นระทึก ใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงบนผิวดิน รอบตัวเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตนเอง กรอบไม้ของบ้านเก่าดังแผ่วเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ภายใน กลิ่นชื้นจากผนังปูนเก่าลอยตามลมออกมาแตะจมูก ฉันก้าวเท้าเข้าไปใกล้ประตูที่เปิดแง้มไว้ ปลายนิ้วสัมผัสขอบไม้เย็นเฉียบ ความเย็นคืบคลานเข้าสู่ผิวหนังเหมือนมีชีวิต เสียงขูดเบาๆดังมาจากชั้นบน เหมือนเล็บกำลังลากผ่านพื้นไม้ ฉันชะงัก หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกถึงแรงสะท้อนในอก เงาบางอย่างเคลื่อนไหวผ่านปลายสายตา รวดเร็วเกินกว่าจะเป็นคน แต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นภาพลวง ฉันสูดหายใจลึก แต่ลมหายใจกลับหนักหน่วง เหมือนอากาศรอบตัวข้นเหนียวขึ้นทุกวินาที กระจกบนผนังสะท้อนภาพด้านหลังของฉัน แต่ภาพในกระจกกลับมีเงาอีกเงาแนบอยู่ข้างหลัง ใกล้ก่อว่าที่ควรจะเป็น เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง ช้า หนัก ชัดเจน แต่เมื่อฉันหันกลับไป พื้นว่างเปล่าไร้ผู้คน ลมเย็นปะทะต้นคอราวกับมีใครยืนอยู่ตรงนั้น หายใจรดลงบนผิวเบาๆจนขนลุกเกลียวขึ้นทั้งตัว จันทร์ส่องลงมาจากหน้าต่างด้านบน แสงขาวซีดสะท้อนเงารูปคนบนพื้น เงานั้นนิ่ง แต่ฉันไม่ได้ยืนนิ่ง เงาค่อยๆเอียงศีรษะ ช้า ราวกับกำลังฟังเสียงลมหายใจของฉัน และในช่วงเสี้ยววินาทีที่ฉันกระพริบตา เงานั้นยืดตัวสูงขึ้นทีละขีด เหมือนกำลังเลื้อยออกมาจากพื้นตรงสู่ตัวฉัน เงาที่คืบคลานขึ้นมาจากพื้น ขยับเข้าหาฉันอย่างช้าและมั่นคง เหมือนสัตว์ที่จ้องเหยื่อไม่ให้หลุดหนี ความเย็นจัดแทงเข้าที่ส้นเท้า คืบจนถึงข้อเท้า และค่อยๆสูงขึ้น เหมือนมีมือเย็นเฉียบพันลำตัวไว้ทีละชั้น ฉันขยับเท้าถอย แต่พื้นใต้ฝ่าเท้ากลับหนักราวกับถูกตรึง แรงสั่นไหวเล็กๆแล่นผ่านปลายขา เหมือนพื้นกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจของบางสิ่งในความมืด แสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาจากหน้าต่าง สั่นไหวเหมือนถูกบิดให้ผิดรูป เงายาวบนพื้นบิดพันกันจนกลายเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ไม่มีใบหน้า มีเพียงช่องว่างสีดำลึกแทนดวงตา เสียงกระซิบดังจากภายในผนัง เหมือนมีหลายเสียงซ้อนกัน ทั้งใกล้และไกล ในเวลาเดียวกัน ประโยคไม่ชัดเจน แต่ฟังคล้ายชื่อของฉันถูกเรียกซ้ำ ทีละคำ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นฝุ่นเก่าจากบ้านร้างผสมกับกลิ่นดินชื้น ลอยเข้ามาแรงขึ้นจนจมูกแสบ กลิ่นเหมือนตั้งใจพุ่งตรงมาที่ฉัน เหมือนมีบางอย่างอยากให้ฉันจำกลิ่นนั้นให้ชัด เสียงดังตุบจากชั้นบน เป็นเสียงเหมือนของบางอย่างหนัก หล่นลงมาบนพื้นไม้ เสียงรองรับของพื้นไม้ดังตามมาอย่างช้าเหมือนลากเส้นยาว ฉันค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเหลือบไปยังบันไดเก่า ที่มีเงาเคลื่อนไหวอยู่บนขั้นบนสุด บันไดทั้งแผงสั่นเบา ขณะที่ฝุ่นร่วงลงมาทีละเม็ด เหมือนมีคนกำลังก้าวลงมาอย่างเชื่องช้า แต่ไม่มีเสียงฝีเท้าแม้แต่น้อย เงาบนขั้นบันไดยืดตัวสูงขึ้น สีดำทึบกว่าความมืดรอบตัว ไม่มีความโปร่งแสง ไม่มีช่องให้แสงลอด เหมือนหลุมว่างที่กลืนกินทุกอย่างรอบๆ ฉันรู้สึกได้ถึงแรงดึง ดึงเบาๆจากด้านหลังคอ เหมือนเชือกบางและเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง รัดเข้ามาช้า จนหัวใจเต้นผิดจังหวะ หายใจเข้าได้แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรอัดเต็มหน้าอก ฉันพยายามยกมือขึ้นแตะต้นคอ แต่แขนหนักราวกับเป็นของคนอื่น ขยับได้เพียงปลายนิ้ว ที่สั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงคลื่นจากบันไดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าเดิม เหมือนสิ่งที่อยู่บนบันไดไม่มีความจำเป็นต้องปกปิดเสียงอีกแล้ว เหมือนมันมั่นใจว่าฉันไม่มีทางหนี แสงจันทร์ที่เคยส่องลงมาอย่างสงบ กลับกลายเป็นแสงที่สั่นแบบหักเป็นช่วง เหมือนทั้งโลกกำลังถูกบิดเป็นเส้นยาว ผนังทั้งสี่ด้านโค้งเข้าหากันเล็กน้อย ราวกับบ้านทั้งหลังหายใจอยู่ ฉันได้ยินเสียงหอบเบาเบาข้างใบหู ใกล้จนรู้สึกได้ถึงความชื้นจากลมหายใจนั้น ลมหายใจไม่สม่ำเสมอ เหมือนผู้สูญเสียเลือดจำนวนมาก แต่ยังยืนอยู่ด้วยความพยายามที่ผิดธรรมชาติ ผิวหนังที่ต้นคอเย็นจัด เหมือนมีริมฝีปากแตะลงช้าๆ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้ง เรียกชื่อฉันทีละคำ ลากเสียงเหมือนกลิ่นลมหายใจติดอยู่บนผิว ฉันพยายามกลั้นใจ แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในหูของตัวเอง แต่ละจังหวะเหมือนถูกขยายให้ก้องไปทั่วห้อง เงาที่บิดเป็นรูปร่างบนพื้น ค่อยๆ ยื่นแขนยาวผิดธรรมชาติออกมา ความยาวไม่ควรเป็นไปได้ตามสรีระมนุษย์ แขนยืดยาวจนแตะปลายเท้าของฉันได้ทั้งที่มันยังอยู่ห่างหลายเมตร นิ้วสีดำยาว ปลายแหลม กรีดไปตามพื้น เสียงเสียดสีดังเป็นริ้ว ราวกับกำลังเขียนข้อความลงบนไม้เก่า แต่ไม่มีถ้อยคำ มีเพียงร่องลึกที่ปรากฏตามแรงขีด บันไดส่งเสียงดังอีกครั้ง เสียงหนัก เป็นจังหวะ ทีละขั้น ใกล้เข้ามา ทีละขั้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ความมืดจากเงาที่อยู่บนบันได คืบลงมาเหมือนของเหลว ไหลตามขั้นบันไดลงมา คลุมพื้นตรงหน้า และเลื้อยเข้าหาฉันอย่างมั่นคง ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากกลาง ราวกับจิตกำลังถูกแยกออกจากหัวไหล่และทรวงอกทีละส่วน ความรู้สึกเบา ว่าง แต่แฝงความเย็นเสียดแทงจากภายใน เสียงในผนังเพิ่มจำนวนขึ้น เหมือนหลายร้อยเสียงกำลังพูดพร้อมกัน เป็นถ้อยคำเดียว เป็นชื่อของฉัน ดังต่อเนื่องจนผนังสั่นเหมือนมีชีพจร บันไดเงียบลง ไม่มีเสียงขั้นสุดท้าย แต่ฉันรู้ว่าเงานั้นมาถึงพื้นแล้ว เพราะอากาศรอบตัวหนักขึ้นทันที หนักจนหายใจแทบไม่เข้า เงาไร้ใบหน้าค่อยๆโน้มตัวเข้ามา กลิ่นดินเปียกจากกร่างมันแรงขึ้นจนน้ำตาเริ่มไหล แขนยาวแปลกประหลาดของมันยื่นมาจนอยู่ตรงหน้าฉัน ปลายนิ้วเรียงกันเหมือนจะจับ แต่ยังไม่แตะโดน ฉันเห็นบางอย่างในเงานั้นขยับ เหมือนดวงตาที่ไม่ควรมี กำลังค่อยๆเปิดขึ้นจากความว่างเปล่า ช่องสีดำที่ลึกกว่าความมืดในห้อง ค่อยๆกลายเป็นรูเปิดที่เหมือนผิวหนังฉีกออกจากด้านใน ลมหายใจของมันไกลจนฉันรู้สึกถึงความสั่นของเสียงในอกของมัน ร่างของฉันไม่ขยับ เหมือนโลกทั้งใบหยุดลงในขณะที่มันยื่นหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้จนฉันเห็นร่องลึกบนผิวของมันที่เหมือนบาดแผลจำนวนมาก บาดแผลที่ไม่เคยปิด และเหมือนกำลังเคลื่อนไหวเองราวกับมีชีวิตภายใน ดวงตาที่เปิดออกจากความมืด ขยับเข้ามาใกล้จนเหลือเพียงลมหายใจคั่นไว้บางๆ ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังออกมาจากภายในร่างนั้น เสียงที่แตกพร่าเหมือนผ่านคอที่ไม่สมบูรณ์ มันเรียกชื่อฉันอีกครั้ง ครั้งนี้ยาวกว่าเดิม ชัดกว่าเดิม เหมือนต้องการให้ฉันขานรับคำเรียกนั้นทันที เงาที่คืบคลานขึ้นมาจากพื้น ขยับเข้าหาฉันอย่างช้าและมั่นคง เหมือนสัตว์ที่จ้องเหยื่อไม่ให้หลุดหนี ความเย็นจัดแทงเข้าที่ส้นเท้า คืบจนถึงข้อเท้า และค่อยๆสูงขึ้น เหมือนมีมือเย็นเฉียบพันลำตัวไว้ทีละชั้น ฉันขยับเท้าถอย แต่พื้นใต้ฝ่าเท้ากลับหนักราวกับถูกตรึง แรงสั่นไหวเล็กๆแล่นผ่านปลายขา เหมือนพื้นกำลังเต้นตามจังหวะหัวใจของบางสิ่งในความมืด แสงจันทร์ที่ลอดเข้ามาจากหน้าต่าง สั่นไหวเหมือนถูกบิดให้ผิดรูป เงายาวบนพื้นบิดพันกันจนกลายเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ไม่มีใบหน้า มีเพียงช่องว่างสีดำลึกแทนดวงตา เสียงกระซิบดังจากภายในผนัง เหมือนมีหลายเสียงซ้อนกัน ทั้งใกล้และไกล ในเวลาเดียวกัน ประโยคไม่ชัดเจน แต่ฟังคล้ายชื่อของฉันถูกเรียกซ้ำ ทีละคำ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นฝุ่นเก่าจากบ้านร้างผสมกับกลิ่นดินชื้น ลอยเข้ามาแรงขึ้นจนจมูกแสบ กลิ่นเหมือนตั้งใจพุ่งตรงมาที่ฉัน เหมือนมีบางอย่างอยากให้ฉันจำกลิ่นนั้นให้ชัด เสียงดังตุบจากชั้นบน เป็นเสียงเหมือนของบางอย่างหนัก หล่นลงมาบนพื้นไม้ เสียงรองรับของพื้นไม้ดังตามมาอย่างช้าเหมือนลากเส้นยาว ฉันค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาเหลือบไปยังบันไดเก่า ที่มีเงาเคลื่อนไหวอยู่บนขั้นบนสุด บันไดทั้งแผงสั่นเบา ขณะที่ฝุ่นร่วงลงมาทีละเม็ด เหมือนมีคนกำลังก้าวลงมาอย่างเชื่องช้า แต่ไม่มีเสียงฝีเท้าแม้แต่น้อย เงาบนขั้นบันไดยืดตัวสูงขึ้น สีดำทึบกว่าความมืดรอบตัว ไม่มีความโปร่งแสง ไม่มีช่องให้แสงลอด เหมือนหลุมว่างที่กลืนกินทุกอย่างรอบๆ ฉันรู้สึกได้ถึงแรงดึง ดึงเบาๆจากด้านหลังคอ เหมือนเชือกบางและเย็นยิ่งกว่าน้ำแข็ง รัดเข้ามาช้า จนหัวใจเต้นผิดจังหวะ หายใจเข้าได้แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรอัดเต็มหน้าอก ฉันพยายามยกมือขึ้นแตะต้นคอ แต่แขนหนักราวกับเป็นของคนอื่น ขยับได้เพียงปลายนิ้ว ที่สั่นอย่างควบคุมไม่ได้ เสียงคลื่นจากบันไดดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนักกว่าเดิม เหมือนสิ่งที่อยู่บนบันไดไม่มีความจำเป็นต้องปกปิดเสียงอีกแล้ว เหมือนมันมั่นใจว่าฉันไม่มีทางหนี แสงจันทร์ที่เคยส่องลงมาอย่างสงบ กลับกลายเป็นแสงที่สั่นแบบหักเป็นช่วง เหมือนทั้งโลกกำลังถูกบิดเป็นเส้นยาว ผนังทั้งสี่ด้านโค้งเข้าหากันเล็กน้อย ราวกับบ้านทั้งหลังหายใจอยู่ ฉันได้ยินเสียงหอบเบาเบาข้างใบหู ใกล้จนรู้สึกได้ถึงความชื้นจากลมหายใจนั้น ลมหายใจไม่สม่ำเสมอ เหมือนผู้สูญเสียเลือดจำนวนมาก แต่ยังยืนอยู่ด้วยความพยายามที่ผิดธรรมชาติ ผิวหนังที่ต้นคอเย็นจัด เหมือนมีริมฝีปากแต่ลงช้า ไม้ยมก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าทุกครั้ง เรียกชื่อฉันทีละคำ ลากเสียงเหมือนกลิ่นลมหายใจติดอยู่บนผิว ฉันพยายามกลั้นใจ แต่หัวใจกลับเต้นแรงจนได้ยินชัดเจนในหูของตัวเอง แต่ละจังหวะเหมือนถูกขยายให้ก้องไปทั่วห้อง เงาที่บิดเป็นรูปร่างบนพื้น ค่อยๆยื่นแขนยาวผิดธรรมชาติออกมา ความยาวไม่ควรเป็นไปได้ตามสรีระมนุษย์ แขนยืดยาวจนแตะปลายเท้าของฉันได้ทั้งที่มันยังอยู่ห่างหลายเมตร นิ้วสีดำยาว ปลายแหลม กรีดไปตามพื้น เสียงเสียดสีดังเป็นริ้ว ราวกับกำลังเขียนข้อความลงบนไม้เก่า แต่ไม่มีถ้อยคำ มีเพียงร่องลึกที่ปรากฏตามแรงขีด บันไดส่งเสียงดังอีกครั้ง เสียงหนัก เป็นจังหวะ ทีละขั้น ใกล้เข้ามา ทีละขั้น ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ความมืดจากเงาที่อยู่บนบันได คืบลงมาเหมือนของเหลว ไหลตามขั้นบันไดลงมา คลุมพื้นตรงหน้า และเลื้อยเข้าหาฉันอย่างมั่นคง ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงออกจากกลาง ราวกับจิตกำลังถูกแยกออกจากหัวไหล่และทรวงอกทีละส่วน ความรู้สึกเบา ว่าง แต่แฝงความเย็นเสียดแทงจากภายใน เสียงในผนังเพิ่มจำนวนขึ้น เหมือนหลายร้อยเสียงกำลังพูดพร้อมกัน เป็นถ้อยคำเดียว เป็นชื่อของฉัน ดังต่อเนื่องจนผนังสั่นเหมือนมีชีพจร บันไดเงียบลง ไม่มีเสียงขั้นสุดท้าย แต่ฉันรู้ว่าเงานั้นมาถึงพื้นแล้ว เพราะอากาศรอบตัวหนักขึ้นทันที หนักจนหายใจแทบไม่เข้า เงาไร้ใบหน้าค่อยๆโน้มตัวเข้ามา กลิ่นดินเปียกจากกร่างมันแรงขึ้นจนน้ำตาเริ่มไหล แขนยาวแปลกประหลาดของมันยื่นมาจนอยู่ตรงหน้าฉัน ปลายนิ้วเรียงกันเหมือนจะจับ แต่ยังไม่แตะโดน ฉันเห็นบางอย่างในเงานั้นขยับ เหมือนดวงตาที่ไม่ควรมี กำลังค่อยๆเปิดขึ้นจากความว่างเปล่า ช่องสีดำที่ลึกกว่าความมืดในห้อง ค่อยๆกลายเป็นรูเปิดที่เหมือนผิวหนังฉีกออกจากด้านใน ลมหายใจของมันไกลจนฉันรู้สึกถึงความสั่นของเสียงในอกของมัน ร่างของฉันไม่ขยับ เหมือนโลกทั้งใบหยุดลงในขณะที่มันยื่นหน้าเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ใกล้จนฉันเห็นร่องลึกบนผิวของมันที่เหมือนบาดแผลจำนวนมาก บาดแผลที่ไม่เคยปิด และเหมือนกำลังเคลื่อนไหวเองราวกับมีชีวิตภายใน ดวงตาที่เปิดออกจากความมืด ขยับเข้ามาใกล้จนเหลือเพียงลมหายใจคั่นไว้บางๆ ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังออกมาจากภายในร่างนั้น เสียงที่แตกพร่าเหมือนผ่านคอที่ไม่สมบูรณ์ มันเรียกชื่อฉันอีกครั้ง ครั้งนี้ยาวกว่าเดิม ชัดกว่าเดิม เหมือนต้องการให้ฉันขานรับคำเรียกนั้นทันที